เคยไหมครับ จะเปิดบัญชีบริษัท จะยื่นกู้ จะประมูลงาน แล้วโดนถามว่า ขอดูหนังสือรับรองบริษัทด้วยค่ะอะตอนแรกผมนี่งงเลย ก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่งมีชื่อบริษัท ชื่อกรรมการ แล้วไงอะจนผมเริ่มทำธุรกิจจริง ๆ ถึงเพิ่งเข้าใจ หนังสือรับรองบริษัทนี่แหละ คือหน้าตาขององค์กร ลองคิดสิครับ คุณซื้อของออนไลน์ คุณมองหาอะไร รีวิว ความน่าเชื่อถือ ร้านค้ามีตัวตนจริงหรือเปล่า ธุรกิจใหญ่ก็คิดแบบเดียวกัน หนังสือรับรองมันคือบัตรประชาชนของธุรกิจ แปลว่าคุณมีตัวตน น่าเชื่อถือพอจะทำธุรกิจร่วมกันได้ ลูกค้าองค์กรไม่ได้ถามคุณขายอะไร แต่จะถามว่ามีหนังสือรับรองอัปเดตไหมครับ ใช่ครับ เอกสารแผ่นเดียวอาจเป็นใบเบิกทางที่เปลี่ยนอนาคตของคุณได้เลย และถ้าคุณไม่มีเวลา เราช่วยคุณขอหนังสือรับรองบริษัทแบบด่วนพิเศษ รับเอกสารใน 1 ชั่วโมง ปริ้นใช้ได้เลย ทักผมมาได้เลยครับ พร้อมให้บริการ